ทีนี้มาประเด็นหลักๆที่หลายๆคนรออยู่ใครรอเรื่องนี้อยู่แชร์มุมมองของคุณมาแล้วกันเมืองทองแบงค็อกจบ ศูนย์ศูนย์ ก็จริงแต่เหมือนคอมเมนต์จะลั่น
เรื่อง
ผมไม่รู้ว่าช็อตอื่นนะประเด็นมันคือยังไงเพราะผมอ่ะก็ดูพร้อมกันสี่จอ
เชลซีด้วย
ผมอยู่ในไอ้ บี จี Match Day
อ่า
กูยิงกันพร้อมมั่วซั่วหมด
อืม
แต่ประเด็นที่ช็อตผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะชวนคุยคือสเตา
ที่ยิงอยู่
ยิงโคตรสวยต้องยังไม่เห็นใช่ปะ
ไม่หาดูไฮไลท์ไม่เจอเพราะว่ามัน
ต้องมันยิงแบบ
มัน
มันยิงพุ่งแบบ
ยิง ยิงแล้วก็พูด
ไกลอ่ะคือเหมือนจังหวะ
เออยิงไกลไหม
turn มา
อ่า
อืม
แล้วไม่มีตัวเข้าอ่ะยิงปั๊มเสียบแบบ
อ่า
อืม
พุ่งเข้าคานเลย
อ่า
เหรอแต่คือ
โคตรสวยสวยมากแล้วสเตาว่าใครจะคิดว่ามันจะยิงอ่ะ
คือแต่เกมวันเนี้ยเอาจริงๆอ่ะออกเสมอเนี่ยคือตามคาด
อ่าใช่
เพราะว่าเมืองทองกับแบงค็อกผมว่ามันออกเสมอถูกต้องแล้วล่ะใช่ไหมแต่คือจริงๆอยากดูผมว่าอยากดูมากถ้าปกติถ้าภาควันปกติอะดูแล้วแต่พอมันเป็นพรีเมียร์ลีกอ่ะ
บ่อยอ่า อืม อ่า อ่ามันซีเรียสมันหลุดไม่ได้ไง
มันหลุดไม่ได้มันมันต้องสมาธิเลยแต่มาดูหลังจากพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกจบดู
ตอนท้าย
ตอนที่ฝนมันตกมันวัดอะไรไม่ได้เลย
อ่า ทีนี้ประเด็นมันคือเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
ผู้ตัดสินเนี่ยก็เช็ค วี เอ อาร์ อ่า วี เอ อาร์ ให้สัญญาณว่าให้ไปดูหน่อย
เป็นเป็นจังหวัดไปไหนจะ
จังหวะบอลก่อนจะไปถึงสเตา
เนี่ยแบบ อ่า
อ่า
มันอยู่ข้างหน้าอ่ะ
มันคือ
แล้วมันมัน
มิเคลเคมเตอร์
มันผ่านอย่างเงี้ยเออเออ
เคมเตอร์ใคร
เคมเตอร์กับรุ่งรัตน์
อ่ามันแบบอย่างเงี้ยอ่า
อ่าผมเห็นภาพอยู่แต่
บอลอยู่ข้างหน้า
อ่า อ่าแล้วก็
มานี่รุ่งรัตน์เนี่ยข้างหลังเป็นเคมเตอร์
อ่า อ่ากัน
อ่า
อ่า
เคมเตอร์เนี่ยมัน กอดมาข้างหน้าแล้วเหวี่ยงอย่างนี้
กอดมาแล้ว เป็นไงอย่างงี้แล้วก็มันก็เซ
แล้วรุ่งรัตน์ก็เซลงไป
เซแต่ไม่ล้ม
แต่บอลบอลอยู่
บอลอยู่
บอลอยู่หน้ารุ่งรัตน์นะ
บอลอยู่หน้ายุงลงรัดแต่ว่าเล่นไม่ได้ไอ้ตรงนั้นน่ะโดนเด็กเด็กเมืองทองเกี่ยวไปเล่น
อ่า อ่า อ่า
อ่าแล้วก็ไปเอาไปให้
แล้วคือมันมันน่าฟาวไหม
อันนี้อ่า
เอางี้มันมันต่างเพราะว่าน้ากับพี่ก็เห็นต่างกัน
อ่าอ่ายังไง
อ่าเราเห็นอ่า
ของผมเนี่ยผมมองว่า รุ่งรัตน์เนี่ย ไม่ได้เจตนาจะเล่น ก็คือไปปล่อยตัวไปเลยใครจะเหวี่ยงกู
ก็คือแม่งเอาฟาวเลย
อ่า แต่เคมเตอร์สำหรับพี่มือมันก็ออกชัดไปหน่อยอันนี้อันนี้อันนี้เราเห็นต่างกันได้นะทุกคนแต่สำหรับผมอ่ะคือมือเคมเตอร์เนี่ยแหละคือตัวแปร
อ่าอ่า อืม
มันดันไปเหวี่ยงเหมือนเหมือนคนแบบอ้อมแล้วก็เหวี่ยงรุ่งรัตน์แล้วรุ่งรัตน์ก็คือปล่อยตัวแบบอ่าไปไปเลยเหวี่ยงกูไปเลย
เออ
เออเออเออ
อ่า แล้วบอลก็ค่อยโดนไปถึงสเตาแล้วยิง
เออก็จริง
แต่คือพี่เต้มองว่าเป็นไง
ผมมองว่าห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบนั่นนงอ่ะ
อ่าเพราะสำหรับพี่พี่บอกว่าจุดที่มันดันมามีน้ำหนักหน่อยคือภาษากายเคมเตอร์แหละถ้าเคมเตอร์แค่ดึง
อ่า อ่าอ่า
เช่นอาจจะเกาะหลังหรือดึง ผมว่ามีสิทธิ์จะ เป็นประตูแต่พอมันเป็นภาพของการอ้อมมาแล้วแบบ
อืม อืม
เหวี่ยงอ่ะแล้วแล้วก็เป็นเหลี่ยมที่รุ่งรัตน์แบบอ่าแกเอากูไปเลย อ่ามันก็เลยอาจจะไปเป็นเหลี่ยมที่เคมเตอร์ดูเหวี่ยงอ่ะ